หลายคนนะครับ หลายคนบอกว่า กลัวมาก กลัวเกี่ยวกับไอ้อะไรนะครับ เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าหน่วยพิเศษทางประเทศลาวนะ ก็คือหน่วยกองหลอนนี่กลัวมากครับ แต่มีช่องหนึ่งนะครับ บอกว่าไม่กลัว อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ เราไปทำที่นู่น ถ้าเราไปถูกกฎตามระเบียบ อันนี้ก็ ถามว่ากลัวไหมก็เกรงๆไว้ก็ดีครับ <laughs> ครับ สวัสดี FC ที่ เคารพทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ทั่วโลกครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นวัน เสาร์น้อยวันศุกร์ครับ วันนี้ก็จะ มาทำคลิปเกี่ยวกับ ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ วันนี้ก็เข้าไปดูในคลิปก่อนหน้านะครับ ก็มีคลิป ที่ผมลงไปแล้วนะครับ เป็นคลิป เกี่ยวกับภาษานะครับ ยังไม่จบเลย นะ ผมลงไปอีกคลิปหนึ่งก็ยังมีคอมเมนต์เข้ามานะครับ ว่าไปยุ่งกับเขาทำไม นะครับ ฟังไปหลับไป <laughs> โอ้ นะครับ ต่างคนต่างความคิดเห็นเนาะนะครับ การทำช่องนะครับ ถ้าไม่มีการโต้ตอบมันก็คง นะครับ ไม่มีสีสันนะ ก็ไม่เป็นไรครับ ผมรับฟังได้นะครับ มีคอมเมนต์มาก็รับฟังครับ ฟังแล้วอยากหลับ <laughs> FC อยากหลับเลย แปลว่าผมเนี่ยพูดเพราะแล้วก็ให้ FC หลับได้นี่ก็ถือว่าโอเค <laughs> นะครับ ก็แปลว่า คลิปนั้นประสบผลสำเร็จนะครับ ไม่เป็นไรครับ คอมเมนต์มาได้นะครับ ไม่เกี่ยวกับ เหตุบ้านการเมืองที่มันเป็นเกี่ยวกับการปกครองอะไรต่างๆนี่โอเค แต่ถ้าเป็นคอมเมนต์มาแบบนี้ นะครับ ก็ยังพอรับได้อยู่นะครับ และสำหรับFC ที่ตามมาจากช่องเดิมนะครับ ช่องเก่านะ ช่องนั้นก็ ยังไม่เปิดนะครับ ทางพี่ยูเองเพื่อนก็ยัง ไม่ปลดล็อกให้นะครับ อันนี้คนติดตามประมาณ 30,000 กว่านะครับ ก็ไปทำคลิปเกี่ยวกับข่าวนะครับ ทางช่องนี้นะครับ ก็เลยมา จับประเด็นเกี่ยวกับพี่น้องนะครับ บ้านใกล้เรือนเคียงนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศลาวนั่นเองนะครับ วันนี้ก็จะมี เกี่ยวกับ การเป็นอยู่นะครับของพี่น้องชาวลาว แล้ว ชาวไทยไปมาหาสู่กัน รวมๆก็คือการที่เราไปอยู่ ประเทศลาว การไปเที่ยวลาวนี่มันจะต้อง ปฏิบัติตนอย่างไรนะครับ ให้ถูกกฎระเบียบนะครับ ให้ไปเป็นตามกฎ เพราะว่าที่ผ่านมานะล่าสุดเลยนะครับ เพื่อนเพื่อนที่ทำช่องด้วยกันก็ไปเสียหมูมาแล้วนะครับ <laughs> เสียหมูก็คงเข้าใจนะครับพอดีไปเจอน้องๆทางนู้นแหละครับ <laughs> น่ารักน่ารักก็เลย ชอบพอกันนะครับ แต่ตอนนี้ก็เสียหมูไปแล้วนะ ก็ผู้ใหญ่รับรู้นะครับ หลายคนนะครับ หลายคนบอกว่า กลัวมากกลัวเกี่ยวกับไอ้อะไรนะครับ เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าหน่วยพิเศษทางประเทศลาวนะ ก็คือหน่วยกองหลอนนี่กลัวมากครับ แต่มีช่องหนึ่งนะครับ บอกว่าไม่กลัว อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ เราไปทำที่นู่น ถ้าเราไปถูกกฎตามระเบียบ อันนี้ก็ ถามว่ากลัวไหมก็เกรงๆไว้ก็ดีครับ <laughs> นะครับ เพราะว่า ประเทศลาวกับประเทศไทยระบบการปกครองคนละอย่างกันนะครับ ดังนั้นแล้ว เพื่อนๆที่ทำช่องนะครับ ก็ ไป ชอบพอกันกับน้องๆทาง ประเทศลาวนะตอนนี้ก็เข้าสู่ขั้นตอน เริ่มแรกก็คือเสียหมูนะเสียหมูเสร็จแล้ว การอยู่ร่วมกันนี่มันเป็นไปด้วยความยากลำบากนะ <laughs> มันไม่ใช่ว่า ตกลงปรงใจแล้วก็อยู่กันเลยไม่ได้นะ ไม่เหมือนเมืองไทยนะ จริงๆครับเมืองไทยของเรา นะ การคุณจะรักใครชอบใครนะ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นไม่ว่าอะไรนะเขาเรียกว่า ถ้าครอบกล่าวนะบอกเล่านะก็คือบอกผู้ใหญ่ ผู้เฒ่าผู้แก่รับรู้ก็โอเค คนนี้ทำงานอะไรนะมีหลักแหล่ง นู่นนี่นั่นก็โอเค แต่ทางประเทศลาวไม่ได้ครับ <laughs> ขั้นตอนแรกตอนนี้ก็ อยู่ในขั้นตอน ผู้หลักผู้ใหญ่รับรู้แล้ว แต่ มันต้องขึ้นกับ อะไรนะครับ ผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมครับ ผู้หลัก เขาเรียกว่า ผู้เฒ่าผู้แก่ที่เขาดูแลบ้านก็ ถ้าเปรียบเทียบกับบ้านเราก็คือน่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านแหละนะ คอยสอดส่องดูแลว่า สองคนนี้ ยังไงนะครับ ถ้าจะ อะไรครับอยู่ร่วมห้อง อยู่ร่วมห้องกันเนี่ยยังไม่ได้นะ <laughs> ไม่ได้เลยนะผิดผีเลยนะครับ ทุกท่านนะ ปรับเป็นดอลลาร์นะ <laughs> ไม่ได้ปรับเป็นเงินไทยนะ ดังนั้นต้องระวังให้ดีๆนะครับ ใครที่ <laughs> เผลอนะครับ เผลอหรือประมาทไม่ได้เลยนะครับ มันมีขั้นตอนของมันอยู่ แต่ว่าอันนี้รายละเอียดนี่ผมเท่าที่ทราบมาเนี่ยก็คือ ถ้ารักกันชอบกัน ก็บอก ผู้เฒ่าผู้แก่ไปสู่ขอให้มันถูกต้อง นะครับ พอสู่ขอเสร็จแล้วมันก็จะมีคล้ายๆแบบว่าประเพณีนะครับก็คืองานแต่งงานนั่นแหละนะครับ ผูกข้อต่อแขน คุณมีวัวกี่ตัวคุณมีควายกี่ตัวมีนา มีกี่ไร่ต้องเอามาแสดงให้เห็นนะ <laughs> ให้ผู้เฒ่าผู้แก่รับรู้นะครับ ไม่ใช่ว่าชอบพอกันแล้วไปอยู่ไปเช่าห้องอยู่หรือว่าไป อยู่รีสอร์ทร่วมกันเนี่ยเรียบร้อยเลยนะครับทุกท่านนะ อันนี้ผิดโทษมหันต์เลยนะ เหมือนกับว่าผู้หญิงผู้ชายอยู่ร่วมกันนี่ผู้ชายไทยไปชอบผู้หญิงทางฝั่งนู้น นะ เปิดเผยนี่เห็นเปิดเผยนี่คือเดินคู่กันอะไรกินข้าวด้วยกันไม่มีปัญหาครับแต่เมื่อไหร่นะครับถ้าไปอยู่ร่วมห้องนะครับ ถ้าอยู่ร่วมห้องนี่ นะครับ <laughs> มันก็จะผิดกฎระเบียบเขานะ ตามที่เพื่อนที่เขาไปอยู่ที่นู่นตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่2ก็คือ ก็ต้องเตรียมตัวนะครับ <laughs> เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมกำลังทรัพย์ในการ เขาเรียกว่า สู่ขอนะ ให้มันถูกต้องตามระเบียบนะส่วนอายุนี่ผมไม่แน่ใจนะว่าทาง ประเทศลาวเนี่ยเขากำหนดไว้อย่างไรว่า ผู้หญิงลาวต้องมีอายุเท่าไหร่ถึงจะแต่งงานได้อันนี้ไม่แน่ใจนะ กี่ปีถึงจะพ้นนิติภาวะนะ ส่วนประเทศไทยนี่น่าจะอยู่ประมาณ18หรือเปล่านะถ้าพ้น18แล้ว ก็ถึงขีด ไม่ อันนี้คือดูแลตัวเองได้แล้วพ้นบรรลุนิติภาวะแล้วถ้าต่ำกว่านะครับอายุต่ำกว่านี่ มันก็มีข้อกฎระเบียบเหมือนกันเด้อพี่น้องทางชาวลาวเหมือนกันนะครับเกิดว่าหนุ่มลาวมาชอบสาวไทยนะ หนุ่มลาวอายุ เท่าไหร่ไม่รู้แหละแต่ว่าถ้าผู้หญิงไทยอายุไม่ถึง18 <laughs> กฎหมายเนี่ย คุ้มครองนะครับถ้ายาอายุไม่ถึงเกณฑ์นะมันถึงเข้าข้อนะครับ อะไรพรากผู้เยาว์นะ <laughs> ประมาณว่าอะไรนะเอา พราก ลูกไปจาก บิดามารดานะ ก็เป็นกฎหมายนะยากนะอันนี้กฎหมายอาญาด้วยนะอันนี้ไม่ได้เรียนกฎหมายมาแต่พอจะรับรู้ได้ว่ากฎหมายเมืองไทยแรงนะคือแบบ กฎหมายแบบว่าเปิดนะแบบว่ารู้ นะ รู้แบบว่ารู้แจ้งเลยนะครับแต่ทางนู้นผมไม่แน่ใจนะทางประเทศลาวนะ มันก็มี ตำนานอยู่ว่านะครับมีเทศกาลนะถ้าเพื่อนๆที่มีเพื่อนทางชาวลาวเราข้ามไปหาเพื่อนนั่งเรือหาปลาไป <laughs> หรือว่าไปถูกต้องตามกฎหมายเมื่อก่อนนั่งเรือใช่ไหมครับพอนั่งเรือข้ามไปถึงนู่นนะครับ เขาให้อยู่ได้แค่ กี่โมงกี่ยาม ถ้าไม่กลับมาเขาปรับเป็นดอลลาร์นะ <laughs> ดื่มกันไปแล้วลืมเพื่อนนะ เพื่อนไม่กลับ เพื่อนก็จะจับเพื่อนแล้ว <laughs> มันมีตำนานมาแล้วนะ อันนี้ก็ให้ระวังนะครับ อันนี้ระวัง มันเป็นนิทานขำขันด้วย แต่มันแฝงไปด้วยความจริงนะ ดังนั้นแล้ว หลายๆช่องนะครับ หลายๆช่องที่ไป ทำคลิปอยู่ทางประเทศลาวนะก็โปรดใช้ดุลพินิจนะครับ ไม่ใช่ว่าไปถ่ายถ่ายถ่ายอะไรแล้วก็พอมี คนที่เราชอบ นะแล้วก็ไปอยู่ร่วมห้องกันหรือว่าไปเช่าอยู่นี่ อย่าเผลอก็แล้วกันว่ารู้จักกองหลอนนะ <laughs> รู้จักกองหลอนแต่มันจะมีอีกกองหนึ่งนะ ถ้าโดนแล้วมันยากนะครับ มันมี คล้ายๆมีประวัติอยู่นะแต่ว่าวันหลังเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่า สมัยที่ นานมาแล้วนะ เกี่ยวกับคนไทยคนลาวค้าขายร่วมกันนี่ สมมุติว่า <laughs> เอาไว้คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับคลิปหน้าลองทวงมานะ FC เกี่ยวกับการค้าการขาย ไทยลาวนะ ในด้านเขาเรียกว่าข้อได้เปรียบเสียเปรียบ แล้วเกิดว่าถ้า ไปแบบว่า ไปขายที่นู่นและไม่ซื่อสัตย์ <laughs> ไม่ซื่อสัตย์ไม่ซื่อตรงมันจะมีอะไรเกิดขึ้นอันนี้เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาว่ากันแต่คลิปนี้ก็ เตือนด้วยนะความเป็นห่วงเป็นใยนะครับไปอยู่ที่นู่น ได้ ภรรยา ถ้าเป็นภรรยาถูกต้องตาม กฎบ้านเมืองเขาก็โอเคนะ <laughs> แต่ว่าถ้าไปแล้วมัน คิดว่าตัวเองโอเคแล้วแต่ว่าทาง กองหลอนเขาไม่โอเคกองอื่นเขายังไม่โอเคนี่ก็ โปรดระมัดระวังนะ <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากไว้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจสำหรับ หนุ่มๆชาวไทย <laughs> ที่ ไปเที่ยวที่นู่นนะครับไปทำมา ค้าขายหรือว่าไปทำช่องทำอะไรนี่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทำช่องนี่แหละอย่าเผลอก็แล้วกันนะแล้วมันเกี่ยวกับกฎของเขากฎประเทศเขาเนี่ยอันไหนถ่ายได้ไหนถ่ายไม่ได้นี่ ก็น่าจะรู้นะครับหนึ่งน่าจะเป็นสถานที่ราชการสำคัญสำคัญเขาคงไม่ให้ถ่ายและก็ไม่ให้พูดถึงด้านการเมืองการปกครองเขาด้านความเสื่อมเสียทางเชิงลบคงไม่ได้พูดถึงคงจะได้เล่าถึงแค่ วิถีชีวิตนะตามที่ ช่องต่างๆเพื่อนได้มีชื่อช่องนะตามติดชีวิตวิถีชีวิตเลาะตลาดอะไรประมาณนี้นะครับบ่าวนู่นบ่าวนี่ไปที่นู่นนะครับ ถ้าเกิดว่า เพิ่นรู้จักมักคุ้นแล้วก็ไม่เป็นไรครับ <laughs> แต่คนที่ยังไม่รู้จักมักคุ้นเท่าไหร่นี่ก็ระวังนะครับ ระวังให้ดีๆ แต่ผมนี่ก็ยังไม่ได้ไปนะ ไว้ค่อยมีโอกาสนะ มีโอกาสหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงน่าจะได้ไปถ่ายทำวิถีชีวิตของพ่อแม่พี่น้องทางชาวลาวมาอัปเดตนะ FC ได้ดูได้เห็นกันนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ